ทำไมคนถึงเริ่มคิดเรื่องการทำบุญที่อื่นมากกว่าทำบุญกับพระ เพราะอะไร เพราะเขาเห็นพฤติกรรมแบบนี้แหละ เขาเริ่มมองว่าพระไม่ใช่บุญญาเขตของเขา ปัจจัยที่เขาถวายให้พระมอบให้พระ มันไม่ได้ถูกนำไปใช้ในทางที่มันเป็นกุศล หรือมันไม่ได้ถูกนำไปใช้เพื่อสิ่งที่มันเป็นสาธารณประโยชน์ เขาก็จึงเบื่อหน่ายการให้ทานหรือการทำบุญกับนักบวช เพราะนักบวชไม่เป็นแบบอย่าง ไม่อยู่ในฐานะที่เขาจะไว้ใจเชื่อใจ เขาก็เลยตั้งสังคมยุคนี้เขาก็เลยตั้งคำถามว่า เฮ้ยทำไมไม่ไปทำบุญให้โรงพยาบาลทำไมไม่ไปทำบุญให้เด็กกำพร้าทำไมไม่ไปทำบุญให้หมาจรจัดแมวจรจัด มันเริ่มต้นมาจากความเบื่อหน่ายในพฤติกรรมซ้ำซากของนักบวชที่ไม่เป็นแบบอย่าง ศาสนาลำบากไหม ไม่ลำบาก คนที่ลำบากคือนักบวชลำบากแน่นอน คนไม่อยากทำบุญกับพวกท่าน คนไม่อยากฟังธรรมจากพวกท่าน คนไม่อยากกราบไหว้บูชาพวกท่าน คนหันไปศึกษาธรรมะด้วยตัวเองมากขึ้น ศึกษาธรรมะด้วยตัวเองมากขึ้น หันไปปฏิบัติด้วยตัวเองมากขึ้น หันไปหาฆราวาสมุนีท่านอื่นๆมากขึ้น หันไปทำบุญกับบุญญาเขตอื่นๆมากขึ้น ที่ไม่ใช่พระไม่ใช่วัด ปรากฏการณ์เหล่านี้ทั้งหมดมาจากไหนมาจากพฤติกรรมอันน่ารังเกียจของพวกท่านที่พวกท่านทำ ถ้าพวกท่านยังไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวอยู่ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ศาสนาไม่ลำบากค่ะ ศาสนาไม่ลำบากค่ะ พระธรรมยังอยู่ยังมีอุบาสกอุบาสิกาอีกจำนวนเยอะมากที่เขาใฝ่รู้ในธรรม และพร้อมที่จะปกป้องพระศาสนธรรมคำสอน แต่เขาไม่พร้อมที่จะปกป้องพวกท่านนะ ดูดิพระผู้ใหญ่แต่ละรูปเวลามีคดีแบบเนี้ย มีลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่มาปกป้องไหมไม่เพราะว่าอะไร เพราะว่าโดยข้อเท็จจริงคือพวกท่านมีวิถีความเป็นอยู่ก็ไม่ได้ยึดโยงกับฆราวาสญาติโยมเลย ท่านดูยิ่งใหญ่มากเวลาท่านอยู่กับพวกท่านเอง อยู่ในคณะสงฆ์เองท่านยิ่งใหญ่มาก แต่ไปถามชาวบ้าน ชาวบ้านร้านตลาดใกล้วัดสิว่าเขาศรัทธาท่านไหม ให้เขาลองพูดเรื่องวัดปฏิบัติท่านสิว่าท่านมีวัดปฏิบัติดีไหมไม่มีเลยค่ะน้อยมาก ยกเว้นที่ท่านบางรูปที่ท่านดีจริง ๆ มี เนี่ย มันเป็นแบบนี้ไง ยินดีกับวิถีชีวิตที่ไม่ได้ยึดโยงกับฆราวาสกับชาวบ้าน ไม่ได้บำเพ็ญตนเพื่อหิตายะสุขายะพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ เพื่อเกื้อกูลแก่ชนหมู่มาก เพื่อความสุขของชนหมู่มากพระพุทธเจ้าบอกใช่ไหมจรัถะภิกขเวจงเที่ยวไป เพื่อเกื้อกูลแก่ชนหมู่มาก เพื่อประโยชน์สุขของชนหมู่มาก แต่ไม่ใช่เลย ไม่สนท่านก็ไม่แคร์ชาวบ้านไม่เห็นหัวชาวบ้านตาดำๆที่ไม่มีทรัพย์อยู่ข้างวัดข้างท่าน เคยออกไปดูไหมดิฉันน่ะพูดบ่อยตั้งแต่ตอนไปเคยออกไปดูบ้างไหมวัดใหญ่โตแต่เคยเดินไปหลังวัดไหมว่าชุมชนหลังวัดที่เขาอยู่เขาแออัดกันขนาดไหนตอนที่ญาติโยมติดโควิดติดอะไรกันพวกท่านสบายอยู่ในกุฏิรอดปลอดภัยแต่ชาวบ้านนอนตายข้างถนนเนี่ยท่านเคยออกไปดูไหมความทุกข์ยากคิดว่าจะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลชาวบ้านที่เขาทุกข์ยากเข็ญใจไหมไม่ แต่ที่ทำมีไหมมี เนี่ย ท่านก็ต้องตื่นแต่ถ้าท่านไม่ตื่นก็สุดแล้วแต่ท่านค่ะ